สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับอีกเช่นเคยนะครับ เอ็ม จี เจมส์จัดให้ครับผมนะครับผมด้านหลังของผมก็คือ เอ็ม จี สี่ X Power ที่กำลังจัดทรงจัดแต่งโช้คอัพใหม่นะครับ เป็นแบบของ Profender นะครับผมแล้วก็ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วของ X Galaxy นะครับ มาพร้อมกับจานเบรกซิ่งขนาด สามร้อยห้าสิบห้า มิลนะครับ พร้อมด้วยคาลิปเปอร์เบรกจาก เอ พี Racing นะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีเครื่องตัวนี้นะครับโฟตอนนะครับผมเป็นเครื่องอัดน้ำยาเบรกแบบ High Technology นะครับผมที่ใช้กับน้ำยาแบบ Super Dot สี่นะฮะอันนี้ผมขอนำเสนอนะครับผมอ่าแล้วก็ที่สำคัญเราได้ร้าน Dyno Service Center นะครับ เป็นคนที่มายนโฉมแต่งตัว X Power ให้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จัดทรงสำหรับล้อแม็กนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อมาที่ได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ หก เจ็ด นะครับผม เอ็ม จี เจมส์จัดให้ จัดให้เป็นพิเศษครับกับแคมเปญ X Power พร้อมโช้คอัพ Profender และล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้ว และก็คาลิเปอร์เบรก จาก เอ พี Racing มาพร้อมกับจานซิ่ง สามร้อยห้าสิบห้า มิลนะครับผม โอเคครับ
Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so